รายการทีวีก็โทรมาหลายพี่น้อง โทรมาหาหลายครั้งข่อยก็เลยว่า ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ไปออกออกไปไหนเด้อ ตอนนี้ข่าวมันดังมาก ข่าวมันดังมากแบบ ออกโทรทัศน์ทุกช่อง เราก็เลย เราเข้าอยู่ซื่อแบบพี่น้องส่วนตัวเราก็อยู่เฉยๆเนาะเราไม่ได้มีอะไร เข้าไปไหนไม่หยัง แต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยวความมามันข่าวมันดัง ทุกคนเล่นข่าว นะครับเราก็ห้ามไม่ได้ เราเราก็ห้ามไม่ได้เรื่องข่าวเรื่องคราวเรื่อง กระแสวิพากษ์วิจารณ์จริงๆแล้ววัน วันนี้แต่งตัวประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ส่งขาสั่นพี่น้อง ไม่ได้ส่งขาสั่นเพราะว่า ไม่ได้ส่งขาสั่น บางคนก็ บางคนก็เป็นห่วงเรื่อง เรื่องการ การแบบ ภาพลักษณ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คือ จริงๆแล้ว คนที่ติดตามคนที่ดูผมจริงๆทุกวันน่ะ ไม่ต้องอธิบายให้เขารู้เลยเขาจะรู้เขาเอง แต่ถ้าเราไปอธิบายกับคนที่ไม่เคยติดตามเราไปอธิบายกับคนที่ไม่รู้จักเราไม่ได้เป็นคนที่ชื่นชอบเราไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแฟนคลับเราอะไรเงี้ย ผมมองว่า มันก็ไร้ประโยชน์ เราเราเราจงเราจง อธิบายกับคนที่เราควรอธิบาย แต่คนไหนที่เราไม่ควรอธิบายเราจะอธิบายอธิบายทำไมเพราะตอนนี้ เปิดไปทีวีช่องไหนก็เห็นแต่หน้าค่อย เปิดไปทีวีช่องไหนเขาก็พูดถึงค่อย ถึงแม้ว่าไม่ไม่ได้บอกว่าชื่อในเขาออกข่าวนะว่าเขาออกข่าวนะว่า มีวงหมอลำ วงหมอลำออกข่าวนักข่าวกับว่าวดิ นักข่าวกับว่าวออกทีวีเลยบอกแบบมาลงบอกขึ้นก็ยังมั่นใจแห้ง บอกพูดแบบมั่นใจมากแบบ วงหมอลำชื่อดัง ขี่ไปชน เอ่อ เด็กน้อยอายุสิบหกอย่างสิโอ้ เคยเปิดบ้านเคยเห็นแต่อันเดียว แต่มันก็เบาไปดอกพี่น้องเขาก็เป็นคนมีซื้อมีเสียง ซื้อมาข้างไหนเนาะ วันนี้ไลฟ์ในเฟซส่วนตัวนะครับวันนี้ขออนุญาตไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว วันนี้ประกาศรับวันนี้มีออดิชั่นแดนเซอร์ไปแล้ว เมื่อนี้ออดิชั่นแดนเซอร์ไปแล้วพี่น้อง เมื่อนี้เขาล่าน ผมกำลังประกาศรับแดนเซอร์อยู่ตอนนี้นะครับ เราเราก็ทวนกระแสเลยกระแสตอนนี้ของเรา กระแสของเราตอนนี้คือมันออกทีวีทุกช่อง จริงๆแล้วมันก็มีพยายามมันพอซื่อๆพี่น้องค้นสีค้นสีไปข้างหน้าค้นสี สีหงสีเฮืองเนี่ย มันสิมีแนวมาขัดมีแนวมาของ แต่ว่าในระหว่างขัดของเนี่ยเขาต้องมีสติเขาต้องเอาคุณธรรมเข้าสู่ ถ้าเรามีมารเรามีมารมาผจญ สำหรับข่อยได้พี่น้อง ข่อยนี่บ่ได้เชื่อเรื่อง ของศักดิ์สิทธิ์ของงมง่ายข่อยเชื่อแค่ว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาปู่ย่าตายาย สิ่งเหล่านี้จะปกปักรักษาคุณให้คุณอยู่รอดปลอดภัยมันมาพี่น้อง เขาหามอะไรพอตัวเนี้ยพอซื้อถือว่ามันก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือวงเรามันกำลังจะดัง เพราะเราจะเปิดวงเดือนตุลานี้วงใหญ่เราถือโอกาสนี้ในการทำให้คนรู้จักเรา แต่ว่าคอยไปอ่านนะคอมเมนต์ มันไม่มีใครด่าพวกใครเด็ <laughs> คอยไปอ่านคอมเมนต์ไม่มีใครตำหนิพวกใครเลยเพราะเขาคือจริงๆแล้วคนที่ติดตามผมอ่ะไม่ต้องไปนั่งอธิบายเลยว่าผมเป็นยังไงเพราะเขารู้อยู่แล้ว เขาโหสันดานเขาอยู่แล้ว อันนี้คือ